ค่ะ วันนี้จะมาให้ชมอีกชุดหนึ่งนะคะ ชุดนั่งสอยเล่นๆ ช่วง ช่วงดูละครดังหลังข่าวนะ แล้วก็มาต่อในรอบเช้า มันเป็น pattern ตัวนี้แหละค่ะ pattern ไอตัวกางเกงไซส์ใหญ่ แต่ว่า ไม่ได้ทำซับ ไม่ได้ทำซับ เย็บซับติดกับผ้า ผ้าลายลูกไม้ แล้วมัน มันพลาด ก็เลยมาขึ้น pattern ใหม่เหมือนตัวเมื่อวานอะนะคะ ตัวเมื่อวานก็เลยมาขึ้น pattern ใหม่ พอขึ้น pattern ใหม่ก็ยังมีของเก่าที่เหลืออยู่ ก็เลยเอามาเก็บงานใหม่นะคะ รอบนี้คลอด คลอดชุดเอี้ยมหลายตัวเลยนะ ตัวนี้ยังเป็นเนาเก็บไว้เฉยๆ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะ ต้องแกะมายังไม่ได้แต่งด้วยซ้ำไป ก็จะเป็นไซส์ยาวเหมือนกันเนาะ ไซส์ยาว นี่ ไอ้ตัวนี้สามารถเอาตัวนี้มาแปะตัวนี้ได้เลย มันก็จะได้แบบพอดีนะ ตัวนี้ไม่ต้องทำสายเอี่ยม เพราะเราทำยาว อาจจะแค่สอยติดตรงนี้ แล้วหาอะไรมาเย็บบังตรงไหล่ หรือโบก็ได้ค่ะ โบ เอาตีนตุ๊กแกมาติด ตีนตุ๊กแกติดบนล่าง แล้วก็เอาโบแปะเหนือตีนตุ๊กแกอีกที มันก็จะได้เอี้ยมที่มีไหล่ที่เป็นสายโบนะ มันแล้วแต่เราจะจินตนาการหรือประยุกต์ ประยุกต์ได้หมดนะคะ ตัวนี้เราทำซับที่มันเป็น ผ้าลายสก๊อตเหมือนกันทั้งสองชิ้นนะคะ มันก็จะออกมานุ่มๆนิดนึงอ่ะ ตัวนี้เย็บเสร็จหมดแล้ว เย็บขานอกขาในกลับ ไอ้นี่หมดแล้วนะ เย็บชายหมดแล้ว ก็คือขั้นตอนการกลับผ้า เริ่มง่ายแล้ว พอทำหลายตัวเริ่มเข้าใจก็จะง่ายขึ้นนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยที่บอกว่าคือข้อผิดพลาดคือพยายามจะเอาขาสองขาเนี่ยถลกดันกลับไปหาสองขา ดันยังไงมันก็จะติดเป้า ดันฝั่งนี้ก็ติดเป้าฝั่งโน้น ดันฝั่งโน้นมาก็ติดเป้าฝั่งโน้น ฝั่งนี้ จริงๆมันแค่อยู่แค่นี้เนาะ เอาจริงๆที่บอกว่าเส้นผมบังภูเขาแหละ ขออนุญาต เอาขาเดียวที่ว่าแหละ ถ้าใครดูบ่อยๆก็จะเริ่มเข้าใจนะคะ สรุปแล้วเทคนิคการการทำซับอะมันไม่ได้ยากหรอก แค่เราไม่รู้ แค่เราไม่รู้หลักการเฉยๆนะคะ เหมือนกันแหละ ไอ้พวกเสื้อพวกอะไรที่มีซับอะมันจะง่ายแล้วนะ ตอนนี้พอพอประยุกต์ เราเราแต่งลายข้างนอกแล้วนะ เอาป้าย เอานู่นเอานี่มาติดแล้วเดี๋ยวจะกลับให้ดู เมื่อคืนช่วงช่วงนั่งทำช่วงละครดังหลังข่าว เราก็แต่งแต่งข้างในเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าตอนที่เย็บซับข้างในมันจะได้หลบอยู่ข้างในนะคะ จะได้เย็บเสร็จเสร็จเลย แล้วมันจะได้ไม่โผล่มาที่ตัวซับเนาะ นี่เดี๋ยวจะใส่ให้ อีหนูซูซ่าอมวยนะคะ จะใส่ให้อมวยคู่กับคู่กับหุ่นในแบบตัวนี้ นี่ พอกลับด้านออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะ ถ้าถ้าไม่กลับในคราวเดียวกันมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ มันจะเป็นด้านถูกกับด้านถูก เอาให้ดูก่อน มันจะออกมาประมาณนี้ กลับกลับมาเป็นออกเป็นด้านถูกก่อน นี่ นี่เราเย็บตัวตกแต่งแหละ ก็จะเป็นป้าย handmade ป้ายเหล็กเนาะ ป้ายเหล็ก ตัวนี้ทำ ทำไอ้ตัวไหลติดเลยนะคะ เหมือนเหมือน pattern ไอ้ตัวนี้แหละ ทำไง นี่ด้านถูกใช่ไหมคะ ด้านถูก ก็จะไม่มีรอยตะเข็บเห็นให้รำคาญตา อันนี้ก็จะเป็นด้านถูก สีเหลืองหวานเลย ตัวนี้เหมาะสำหรับผู้หญิงเนาะ จริงๆกลับตัวนี้เข้าไปด้านในใส่ได้อีกสีหนึ่งนะเนี่ย ใส่เป็นสีเหลืองก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร มีเวลาทำเยอะๆก็ยัดมันเข้าไป ยัดมันเข้าไป ยัดมันเข้าไปทั้งสองฝั่ง มันก็จะเป็น เป็นซับที่มองไม่เห็นตะเข็บข้างในอะนะคะ วันสองวันนี้ทำ ทำไอ้นี่บ่อยหน่อยนะ ทำเอี้ยมให้ดูบ่อยหน่อย ทำจนจนทำได้แหละ ใครไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่าไงนะ เป็นการทำเอี้ยมที่ละเอียดที่สุด และก็เย็บมือด้วยนะคะ พอดีช่วงที่ผ่านมาจาก จากมันเสียแหละ กำลัง กำลังรอจะ จะถอยใหม่อยู่นะคะ รอเวลาอยู่ ว่าจะถอยใหม่อยู่นะคะ ถ้าเย็บจักรมันจะได้ความเนียนความละเอียดกว่านี้ เนี่ยค่ะ แล้วก็ดูตะเข็บให้มันตรงกัน แล้วก็ไปสอย เดี๋ยวดู ดูพื้นที่ว่าช่องว่างมันเหลือเยอะไหม ถ้าเยอะอาจจะเป็นเย็บรูด เย็บรูดตรงนี้ค่ะ ปลายตรงนี้ก็ได้ เอาแค่เท้าโผล่มา มันก็จะมีความตะมุตะมิสไตล์ตุ๊กตาผู้หญิงเนาะ ไอ้ตัวนี้ก็เย็บรูดได้นะ มันกว้าง เย็บรูดมันก็จะเป็นหูอะไรนะ ปลายเหมือนปลายแขนตุ๊กตาน่ะ มันจะเป็นพองๆอ่ะ หรือถ้าใครชอบเท่ๆแนวๆ พอเย็บมันติดกันแล้วก็พับขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ มันขึ้นอยู่กับดีไซน์นะ ว่าเราจะเล่นแบบไหน เย็บติดกันก่อน หรือพับขึ้นมาสอยก็ได้ค่ะ สอยโดยเอาสีเหลืองอะต่ำกว่าสีน้ำตาลนิดๆ แล้วค่อยดึงตัวเย็บเนาเป็นด้ายเนานะคะ ไอ้ตัวนี้เราเนาไว้ นี่ แล้วแต่ลูกเล่นนะคะ ว่าเราจะเล่นประมาณไหน มันก็จะเป็นนี่ กางเกงนีน้ำ เกงขากึ่ง กึ่งขาสั้นก็ได้นะคะ หรือเย็บรูดไปเลยก็ได้ หรือถ้าไม่เย็บรูดก็เย็บสองอันนี้ค่ะ มันติดกัน ถ้าเราอยากได้ข้างในเราก็พับขึ้น เดี๋ยวจะพับตัวนี้ให้ดู นี่ พับตัวนี้ค่ะ ชายข้างในอ่ะ ข้างในมันเป็น มันเป็นซับในสีขาวใช่ไหมคะ แล้วก็เล่นเดินเส้นไว้ แล้วก็พับขึ้นมา เนี่ยค่ะ มันก็จะมีความเป็น two-tone มันก็จะมีความเป็น two-tone เนาะ two-tone ของกางเกง ความ ความน่าเล่นของชุดที่มันมีซับในมันจะประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆซับในเป็นลายสก๊อต ปลิ้นออกมามันก็จะเป็นลายสก๊อตแบบนี้ มันก็เปลี่ยนลุคเล่นได้ น่ารักน่ารักนะคะ เป็นชุดตัวนี้เล็กหน่อย ชุดนี้เอาไปใช้กับไซส์สิบเอ็ดนิ้วได้นะ เราชอบตรงนี้แหละ นอกจากงานเรียบร้อยแล้ว แล้วมันยังประยุกต์ให้งานออกมาค่อนข้างน่ารัก นี่เห็นไหม เหมาะกับตุ๊กตาผู้หญิงเลย ใส่ ใส่ป้ายวินเทจ ใส่ป้าย handmade สไตล์วินเทจ วินเทจหน่อย แล้วก็แต่ง แต่งลูกไม้เนาะ แต่งลูกไม้ นิดๆหน่อยๆ ตัวนี้ติดอันนี้แล้วนะคะ ติดแป๊กละ ข้างบน ข้างล่างพร้อมใส่ นี่ เดี๋ยวค่อยไปสอยใช้ทีนึงเนาะ รู้เทคนิคแล้วก็ไม่ได้ยากแหละ เพื่อนๆไปทำต่อเอง ทำให้ดูหลายคลิปแล้วเนาะ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะคะ จะไปสอยติด จะไปสอยติดหรือ จะไปปัก ไอ้จริงๆอ่ะ กางเกงผู้หญิงแบบนี้นะ ปักดอกไม้อะค่ะ ปักดอกไม้ใช้ ใช้ได้ที่เขาปักก็ติดอะ สีชมพูสีเขียว ปักเพิ่มอีกสักดอกสองดอกก็จะมีความหวาน เดี๋ยวนะ อาจจะปักดอกไม้เพิ่มอีกสักเนี่ย สัก สักช่อหนึ่งตรงไหนสักแห่งนะคะ เก๋ไก๋ตรงขาฝั่งใดฝั่งหนึ่ง หรือจะปักสักดอกสองดอกตรงปลาย ปลายกางเกงก็ได้นะคะ หามุมปักนะ หามุมปัก หรือจะเดินสาย เดินแบบเป็นรูปหัวใจ เป็นรูปขดหอย ได้ทั้งนั้นนะคะ เทคนิคมันไม่มีตายตัวขึ้นอยู่กับเพื่อนๆจะเล่นแบบไหน เดี๋ยวจะแต่งตัวให้ดู อ่ะ เอาไอ้ตัวนี้ละกันเนาะ ชุดจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะกลับไปปั้นหน้า ปั้นหน้าต่ออีกสัก อีกสักหัว เนี่ยค่ะ เวลา เวลาเด็กๆเอาไปเล่นน่ะ เราว่า ไม่รู้สิ ขนาดเราเล่นมันยังสนุกเลยเนาะ ถ้าเด็กๆที่เขาเล่นตามวัยอะค่ะ เด็กที่เล่นตุ๊กตาวัยเท่าไหร่อะ สามขวบ ห้าขวบ แปดขวบ สิบเอ็ดขวบหลานเราอะยังชอบอยู่เลยนะ ตุ๊กตาความชอบมัน <laughs> อย่าว่าแต่สิบเอ็ดขวบเลยเนาะ เราจะห้าสิบแล้วเราก็เล่นอยู่ นะ อายุตอนเด็กไม่มีเล่นไง ตอนเด็กไม่มีเล่นไง ก็เลยมาทำตอนแก่นี่แหละ ไม่เป็นไร ตอนเด็กไม่มีตังไง ไม่มีตังซื้อ ไม่มีตังเล่น พอตอนแก่ มีตังแล้วก็เลยมาเล่นทีหลัง ไม่เป็นไรเนาะ ย้อนหลัง ย้อนหลังแบบจุกๆเลย ตุ๊กตาสามลัง สามลังใหญ่ๆ เกือบร้อยตัวนะคะ ไม่ได้ทำแค่นี้นะ พอมีซับในอะค่ะ เรามีความโผล่แบบเนี้ย ก็สวยอีกแบบหนึ่ง เห็นปะ หวานขึ้นมาเลยทีเดียว ก็ยังมีคงคอนเซปต์ความกว้าง ความกว้าง เพราะว่าตัวเราทำไม่ใหญ่นะคะ ตัวเราทำไม่ใหญ่ เวลาเราทำแบบนี้ ถ้าเราจะตัดตัวต่อไป เราก็ไปปรับ pattern ค่ะ ถ้ามองว่าวงแขนมันกว้างเกินไป มองว่าวงแขนมันกว้างเกินไป ก็ไปปรับวงแขนให้มันสั้นลง สั้นลง เดี๋ยวจะทำให้ดู เนี่ย เราเห็นว่ามันกว้างใช่ไหมคะ ถ้ามันไม่มีกางเกงมันจะโป๊ ตรงนี้มันกว้าง ไอ้ตรงวงแขนตรงเนี้ย ทำไง เพอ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 ตัวนี้ทำไขว้ได้เพราะเอี้ยมมันยาวเดี๋ยวจะทำให้ดูที่บอกว่าจะมีลูกเล่นตรงไขว้เอี้ยมอะค่ะมันก็จะเป็นรูปกากบาทอยู่ด้านหลัง นี่ได้ตัวนี้ทำได้เพราะว่าสายเอี้ยมมันยาว นี่ ก็จะเก๋ๆอีกแบบหนึ่ง แล้วมันก็จะทำให้ดึงช่วงเนี้ยมันยาวไหมคะมันยาวมันก็จะดึงให้สั้นลง ได้หมดขึ้นอยู่กับลูกเล่นว่าจะเอาแบบไหน นะหรือถ้าไม่ต้องการนั่นอยากเห็นโชว์ข้างใน หรือถ้ามันมีเสื้อลายเราไม่ต้องการปิดมากมายจะโชว์ข้างใน แล้วก็ใส่ปกตินี่มันก็จะมีโผล่ความ ความน่ารักสีขาวแพรมออกมาตะมุตะมินะคะ นี่ ก็โอเคนะคะก็โอเคเลยแหละ เดี๋ยวตัวนี้มันยังไม่ได้ ไม่ได้เก็บไอ้ตัวนี้ค่ะ ยังไม่ได้เก็บ ยังไม่ได้สอยเก็บจะพับขึ้นเหมือนตัวนั้นมันมันจะยังไม่ค่อยเรียบร้อย ก็ใส่แบบยาวๆแบบนี้ไปก่อนนะใส่ถุงเท้าจ้าใส่ถุงเท้า เท้ามันใหญ่ไปนิดนึงนะตัวนี้นะ ไอ้ที่เราปรับรูปที่มันเป็นไซส์นิ้วอะค่ะเวลาเพื่อนๆเอาไปทำต่อวาดให้มัน เรียวๆลงเล็กๆนิดนึงก็ได้ค่ะ พอมันใหญ่แล้วมันใส่ยาก วาดวาดส่วนแคบมันลงอะค่ะวาด วาดให้ปรับลดไซส์ของเท้าให้ลงนิดนึงมันจะได้ใส่ง่ายๆ แต่ก็ยัดยัดได้อยู่ยัดยัดได้อยู่ เนี่ยตุ๊กตามันสนุกตอนนี้ค่ะสนุกตอนแต่งตัววันนั้นเปลี่ยนทรงนี้มีตุ๊กตาตัวเดียวแล้วทำชุดเยอะๆก็ดีเหมือนกันนะคะก็ดีเหมือนกันให้ให้ได้เล่นนะ เสียดายไม่มีลูกสาว เอาไว้มีหลานนู่นแหละเมื่อไหร่ไม่รู้ <laughs> ถ้ามีหลานชายก็ไม่มีอีกอะไม่มีใครเล่น เดี๋ยวไปบริจาคเดี๋ยวไปบริจาค ตอนนี้ขอเล่นก่อนยังไม่เบื่อเนาะยังหวงอยู่ ปีนี้ทำยิ่งทำยิ่งสวยนะคะพอเราเริ่มรู้เทคนิคอะทำมาสามปีไง ปีนี้จะบอกว่าย่างปีที่สี่แล้วก็ว่าได้ทำทำหยุดหยุดทำทำหยุดหยุดปีแรกทำต่อเนื่องนะคะทำแทบทุกวันเลยคนชอบอะ คนชอบจะทำทำทำไม่หยุด นี่เราได้คู่แฝดเราได้คู่แฝด ใส่ใส่กั๊กเข้าไปหน่อยเนี่ยตัวนี้เราถักเองนะคะถักไม่มีแพทเทิร์นไม่มีแบบไม่มีอะไรหรอก ยกขึ้นยกลงใช้ลายธรรมดานี่แหละใช้ลายธรรมดา ตรงไหนมันเยอะก็ยุบมันเข้าอยากได้แขนก็เว้นมัน เนี่ยค่ะจริงๆก็คือถักเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านี่แหละพอถึงจุดที่เราจะทำแนวแขนเราก็เว้นช่องไว้ เว้นช่องไว้ ก็ถักขึ้นถักลงไอ้ตัวนี้มันเป็นพรมพรมสไตล์กึ่งฝ้ายหน่อยนะมันก็จะสีสไตล์ earth tone พอๆกับ earth tone คล้ายๆกับโทนเดียวกันกับสีชุดเนาะ อัดไปอัดมาแบตโทรศัพท์จะหมด มันก็ มันก็ปรับในเรื่องของแฟลช เมื่อกี้เปิดแฟลชด้วยนะ แฟลชมันก็จะเบาลง มันก็จะสีเปลี่ยนนิดๆนะคะ ไม่ต้องตกใจ นี่นะ เยอะและเริ่มเยอะ <laughs> prop เยอะ prop เยอะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีความ เก๋ เก๋ในแบบของเธอ นี่รับรองค่ะ เงินตุไองานตุ๊กตา สาม ดี เก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่มีใครเหมือนนะคะ ชอบทำเลยนะคะ นักเรียนที่เข้ามาเรียนในห้องแล้วอย่าเสียโอกาสนะคะ ไม่ได้เปิดบ่อยๆนะคะ ไม่ได้เปิดบ่อยๆ ช่วงนี้ยิ่งสอนอยู่ให้ทำเลยนะคะ เสียตังเข้ามาแล้วอยากเรียนให้ทำแล้วก็ส่งเข้ามานะคะ ให้ทำต่อเนื่องนะคะ นักเรียนที่ทำทำหายหายอ่ะบอกเลยไม่เป็นหรอก ไม่ใช่นะ เราเป็นคนพูดตรงนะ บอกเลยไม่เป็นหรอก สุดท้ายก็จะเบื่อแล้วก็ทิ้งเฉยๆนะคะ คนที่จะทำเป็นก็คือต้องทำต่อเนื่องในทุกๆวัน ทำวันละนิดวันละหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร หรืออย่างขี้เหร่ขี้เหร่สองสามวันทำทำทำแล้วก็ส่ง ทำต่อเนื่องในทุกๆวันนี่หมายความว่าทำวันละแค่ชั่วโมงสองชั่วโมง ปัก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 เมื่อยก็หยุดนะคะ แล้วมันจะทำให้คือพัฒนาด้าน มือเราอะค่ะ มือเราให้มันข้อมือมันแข็งแรงนะคะ แต่ถ้าทำแล้วก็หยุดไปเป็นอาทิตย์แล้วก็กลับมาทำใหม่ ส่วนใหญ่มันไปไม่ค่อยรอดนะคะ มันจะเบื่อก่อน มันเบื่อแล้วก็ไม่อยากทำ นี่น่ารักไหมล่ะโห เดี๋ยวรอบเนี้ย จะสอนขึ้นลูกตา แต่เราไม่ขายอุปกรณ์นะคะ เราไม่ขายอุปกรณ์ให้เพื่อนๆไปสั่งซื้อได้เอง เราไม่ตรวจงานนะ จะแนะนำแค่ทริค เดี๋ยวรอบนี้เราจะขึ้นหน้า หัวสุดท้ายที่เราจะสอนนะนะคะ ใครอยากให้ตรวจขึ้นหน้าขึ้นมาเลยกรุหน้าบนล่าง ให้มาตรวจโครงสร้างก่อนว่ามันโอเคสมส่วนไหม เสร็จเราจะพา ใส่จมูก ใส่ปาก เติมคาง แล้วก็ดูความสมส่วนของแก้ม แล้วก็จะขึ้นในรูปของตา อาจจะขึ้นไปพร้อมๆกันแหละ เพราะว่าการใส่ตามันต้องขึ้นตั้งแต่ก่อนที่จะใส่จมูก ก่อนที่จะเติมพวกสัดส่วน พวกนี้มันจะต้องอยู่ลึกพอประมาณ ไม่ใช่ทำเสร็จแล้วมาเติมตาทีหลังนะคะ ไม่ใช่ทำเสร็จแล้วมาเติมตาทีหลัง มันจะทำให้ตามันโบ ตุ๊กตามันจะตาโบนะคะ มันจะมีทำทำไปเรื่อยๆอะค่ะ ซึ่งรอบนี้เพื่อนๆก็จะได้ทั้งเทคนิคการทำปากทำจมูกใหม่ ใครทำตามทำได้เลยนะคะ ใครทำตามทำได้เลย แล้วก็ คนที่ยังไม่เคยทำเลยอะค่ะ ก็จบที่จมูกปากคางได้สมส่วนรูปร่างตามที่เราต้องการ แล้วก็ไปเย็บตาไปปักตาตามธรรมดา เสร็จทีนี้ ก็ ไปฝึกให้มันสวยอย่างที่ใจเราอยากให้เป็น อย่างตัวเนี้ย มันไม่สวยแต่มันน่ารักนะคะ มันมีความเท่ในตัวของเขานะคะ ขึ้นอยู่กับสไตล์การแต่งตัว เนี่ย หาเสื้อคลุมมาสักตัวก็เก๋ไก๋แหละ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเสื้อคลุมตัวนี้ไปใส่ตัวนั้นดูนะคะ บุคลิกมันจะเปลี่ยนไหม แอบยืมชุดกันใส่กันเนาะ เนี่ยค่ะ เท่สุดๆ เท่โคตรๆ เท่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว อันนี้ก็หวานนะคะ สายหวาน สายหวานสายเท่ใส่ชุดสไตล์เดียวกัน ตัวนี้ก็เป็นหมวก หมวกถัก หมวกถักนะคะ หมวกถัก ก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นกั๊กที่เป็นตัวถักนะคะ เพื่อนๆมีผ้าสีน้ำตาล ก็แค่ตัดเย็บให้มันเป็นเสื้อ เสื้อไอ้ pattern ที่เราให้ไปนั่นแหละนะคะ อยากได้แขนก็เอา pattern แขนน่ะไปประกอบติดเพิ่มนะคะ เนี่ย ได้นางแบบคู่หูดูโอแห่งปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ กับการคอร์สก็ใกล้ปิดเนาะ คอร์สก็ใกล้ปิดแล้วนะคะ ไม่เกินสิ้นเดือนนะคะ ไม่เกินสิ้นเดือน ขออนุญาตปิดคอร์สนะ ขออนุญาตปิดคอร์ส แล้วก็ไม่รับเพิ่มแล้วนะคะ สำหรับคนที่เห็นคลิปตัวนี้นะคะ อืม ขออนุญาตไม่รับเพิ่มนะคะ ขอจบ ขอแชร์ไอเดียเฉยๆเนาะ ไม่รับนักเรียนเพิ่มแล้วนะคะ ไม่รับนักเรียนเพิ่มแล้วเนาะ ใครที่เคยทักมาแล้วต้องขออภัยนะ เนี่ยอารมณ์คนสอนจะประมาณนี้มันเอียงนะเพื่อนๆมันเอียง ไม่เป็นไร มันต้องมีบ้างแหละความไม่ตรง มันเอียง พอมาติดแล้วรู้เลยว่ามันเอียง หรือมันยืนเอียง มันเอียงแหละ <laughs> โอเคนะคะ ประมาณนี้เนาะ จบแล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปเราไปเจอกันที่หมวกอย่าเพิ่งสอนเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวทยอยลงให้ค่ะ ถ้าทำนะ ถ้าทำเราจะทยอยลงให้ย้อนหลังแล้วกัน เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพาปั้นหน้าดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ถ้าปั้นหน้าแบบจริงจังอะ เราว่าไม่เกิน อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งหน้าเสร็จ อาทิตย์หนึ่งหน้าเสร็จนะ เตรียมอุปกรณ์มาแล้ว เตรียมอุปกรณ์มาแล้ว ใครมีอยากได้ลูกตาก็ซื้อเอานะคะ ซื้อเอาใน Shopee Lazada พิมพ์ไปว่า เอ่อ ลูกตาของตุ๊กตาไซส์ประมาณสักไม่เกินหนึ่งเซนค่ะ ไม่เกินหนึ่งเซน ไม่เกินหนึ่งเซน สิบห้ามิล ประมาณนี้ไซส์มันอยู่ตกประมาณหนึ่งเซนน่ะ สิบห้ามิลมันก็ หนึ่งจุดห้า เนาะ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า เซน สิบมิล ถ้าไซส์ใหญ่หน่อยก็ ยี่สิบ มิล ก็ขึ้นอยู่กับขนาดหน้าที่เพื่อนๆจะปั้น ถ้ามันหน้าใหญ่แล้วตาเล็กมันก็จะไม่สมส่วน ถ้าหน้าใหญ่ก็ต้องตาใหญ่สมส่วนกันไป แล้วก็ขนตา ขนตาที่เราใช้ติดก็คือขนตาจริงๆ ขนตาตัวนี้มันเป็น ทรี ดี Fashion Eyelash ใช่ไหม Natural Natural ก็คือธรรมชาติเนี่ย สามคู่ร้อยยี่สิบ แค่ขนตานะ สี่สิบบาทไปแล้ว ซื้อได้ตามร้านขายพวกที่เขาขายเครื่องสำอาง อันนี้ได้มาจากร้านที่เขาขาย ขายอุปกรณ์พวกทำผมนะ พอดีมันมีพวกนี้ขายก็เลยหยิบติดมือมา เอาไว้เจอกัน แต่ช่วงนี้ขอพักสัก วันสองวันนะ ไม่รู้ได้พักหรือเปล่านะ ไปทำอย่างอื่นก่อน อยากไปทำอย่างอื่น อยากไปชำต้นไม้ฝนมาแล้วนะคะ ขอพักสักสักหน่อย แล้วค่อยมาเจอกันคลิป ปั้นใยรอเลยนะคะ ปั้นใยรอเลยสำหรับนักเรียนที่ใหม่ก็ส่งก้อนมาดูนะคะ ส่งก้อนใหญ่มาดูก่อนก้อนเดียวนะคะ ขอก้อนเดียวขนาด ขนาดสองคูณสามคูณสามนิ้ว ว่าปักเนียนได้ที่ถูกต้องหรือยัง หลังจากนั้นค่อยปักต่อให้ครบห้าก้อน แล้วค่อยเอาไปกรุหน้าตามบทเรียนที่ขึ้นไว้นะคะ วิธีกรุหน้า กรุหน้าเสร็จก็ส่งภาพมาดูภาพตรง ภาพซ้าย ภาพขวา ถ่ายชัดๆนะคะ สามภาพ การส่งงานครั้งแรกคือใยก้อนแรก ใยก้อนแรกโอเค ผ่านไปทำห้าก้อนไม่ต้องส่งก็ได้ แล้วก็ขึ้นหัวมาเลย ขึ้นหัวมาก็ถ่ายมาสามภาพ ด้านตรง ด้านข้าง ข้างซ้ายและข้างขวา เราจะดูความเนียนว่าได้ไหม สมส่วนไหม ถ้าภาพส่งมาไม่ครบนะคะ มันจะทำให้ตรวจงานช้า ก็คือต้องกลับไปทำใหม่อยู่ดี ถ้าส่งภาพมาไม่ครบ หรือใครไม่เคยส่ง ส่งใยมาเลย การปั้นใยเป็นรูปทรงกลมมาเลยอ่ะ มันตรวจให้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเทคนิคการปั้นใยเพื่อนๆน่ะได้ขนาดไหม ได้ขนาดไหม ความเนียนได้ไหม ความฟูแค่ไหน ถ้าขึ้นกรุหน้ามาเลย เราจะดูไม่ได้เลยว่าเพื่อนๆน่ะปั้นใยถูกต้องไหม ถ้ามันผิดอะค่ะ เวลาเอาไปปะพวกอย่างเงี้ย โครงสร้างมันไม่แน่น มันฟู พอมันฟูเสร็จเพื่อนๆปั้นใยยังไม่ได้ที่ มือยังไม่เข้าที่อะค่ะ เอาไปขึ้นหน้า เวลาทำโครงสร้างพวกนี้มันจะผิดเพี้ยนไปหมด คือมันฟู มันแฟบ เวลายิ่งคลุมผ้าแวบหายไปหมดเลย มองที่เห็นแบบโครงสร้างที่มันโผล่ๆมาแบบนี้ค่ะ ถ้าเราปั้นใยหรือปักใยไม่ได้ที่ มันก็จะยุบหายไปหมดเลย มองเห็นสวยก็จริง แต่การคลุมผ้ามันจะต้องดึงผ้า มีการดึงผ้านู่นนี่นั่น นะคะ ถ้าดึงแรงมาก หรือ ถ้าปั้นแน่นเกินไป ปั้นแน่นเกินไปคืออะไร ถ้ามันผิดโครงสร้างแล้วไม่ได้ส่งตามขั้นตอนมา แก้ไม่ได้ค่ะ มันแก้ไม่ได้ มันแน่น พอมันแน่นเราจะสังเกตว่าเราปักใยไม่ค่อยลงนะคะ ปักใยไม่ค่อยลง แล้วก็เข็มหัก เข็มหักนะคะ โอเคเนาะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งเราทำขึ้นหน้า วางลูกตาอะไรเสร็จ ที่เหลือ ก็คิดว่าทำไว้ให้ดูอย่างละเอียดแล้วนะคะ พวกชุดเพื่อนๆก็ไล่ดูตามบทเรียน สำหรับนักเรียนที่เข้ามาแล้วเพื่อไม่ให้งงนะคะ ให้กดผ่านลิงก์ที่เป็นสารบัญ ช่องแนะนำบนสุดอะค่ะ ใครไม่มีบอกได้นะคะ เราจะแจ้งลิงก์สารบัญให้ แล้วเพื่อนๆก็กดเข้าทีละบททีละบท ไม่ต้องรีบดูนะคะ ทำทีละบทก็ดูทีละบท ทำเสร็จก็ส่งมา ถ้ารีบดูเพื่อนๆจะข้ามขั้น ข้ามขั้น ใจร้อนไปทำปากทำจมูกใส่คาง ทั้งๆที่กระจับบนยังไม่ผ่าน กระจับล่างยังไม่โอเค โครงหน้ายังไม่โอเค สุดท้ายมันก็จะเป็นตุ๊กตาที่ที่มันเพี้ยนนะคะ มันเพี้ยนแล้วมันแก้ไม่ได้นะคะ ต้อง มันแก้ไม่ได้ แล้วเพื่อนๆที่ส่งงานอะส่งมาห้าวันหายไป ส่งมาวันหนึ่งแล้วหายไปห้าวันอะ ไม่อยากให้ส่งงานแบบนี้เลยนะคะ มันไม่ต่อเนื่อง มันไม่ต่อเนื่อง ไม่รู้จะแก้ยังไง ไม่มีทางหรอกค่ะว่า ส่งมาแล้วหยุดว่าไม่แอบปักต่อ ปักต่อแน่นอน เพราะเราเคยเป็น เพราะเราเคยเป็น บางทีอ่ะไม่กล้าถามก็เอาไปปักต่อ สุดท้ายอ่ะมันเจ๊ง มันเจ๊งก็คือมันผิดรูป มันไปต่อไม่ได้ แล้วก็ไม่กล้าเอามาถาม มันก็จะต้องกลายเป็นถ้าอยากทำก็คือเริ่มหัวใหม่ มันไม่ได้แตกต่างจากที่เราไปเรียนรู้เองทาง YouTube นะคะ แบบนั้นนะเราไม่ต้องมาเสียเงินเรียนก็ได้นะคะ ถ้าถ้าเข้ามาเรียนนะคะ อยากให้ อยากให้ ถ้าอยากสวยบอกเลยว่า ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่คนที่มีความเชี่ยวเชี่ยวชาญในการศึกษาเองจริงๆอ่ะ มันจะทำยาก ถามว่ามีนักเรียนที่ดูคลิปอย่างเดียวแล้วทำได้ไหมมีค่ะ สวยด้วย คนที่ทำมาสวยๆส่วนใหญ่ถามน้อย ถามไม่กี่ครั้งนะคะ ถามไม่กี่ครั้ง แล้วก็ทำสวยเลย แล้วก็สังเกตว่าทุกท่านที่ทำแล้วประสบความสำเร็จคือทำงานต่อเนื่อง ส่งงานในทุกๆวันอย่างช้าก็เว้นวันสองวันค่ะ ก็เห็นผลงานเขาส่งมาเป็นระยะระยะ ก็งานเขาก็จะเสร็จไล่ๆตาม ไล่ๆตามที่คนสอนเสร็จนะคะ โอเคเนาะ หวานหวานโทน earth tone นะคะ จบคอร์สแล้ว ถ้าตัวอย่างของการสอนอาจจะไม่ตรงปกไม่ว่ากันเนาะช่วงนี้เนาะ ไม่ว่ากัน ปากตาก็ประมาณนั้นแหละ จริงๆไม่ได้มีอะไรหรอกค่ะ ถ้าเราขึ้นปากจมูกสวยอะปากตาเดี๋ยวมันสวยเอง ปัญหาของตุ๊กตาตัวที่ทำโชว์อะปากมันใหญ่ จมูกมันใหญ่ เพราะเราต้องการที่จะดึงจุดเด่นให้มันชัดๆ เพื่อเอาไปสอนเพื่อนๆให้มันชัด เทคนิคคือถ้าปากใหญ่จมูกต้องเล็ก ถ้าจมูกเล็กปากใหญ่ได้ จะไม่มีปากใหญ่จมูกใหญ่ เหมือนริมฝีปากค่ะ ถ้าริมฝีปากบนเล็กริมฝีปากล่างต้องใหญ่ หรือ ถ้าสมส่วนก็ต้องสมส่วนกันทุกๆส่วนเนี่ยค่ะ ริมฝีปากเล็ก ริมฝีปากล่างก็จะอวบมนนิดๆแบบนี้นะคะ มันจะไม่มีริมฝีปาก ริมฝีปากบนใหญ่ ริมฝีปากล่างใหญ่นะคะ แต่ว่าทำอ่ะมันโชว์ ถ้ามันใหญ่มันคือชัดไง ทำให้ดูแล้วมันก็ชัด แต่เวลาไปปรับอะค่ะ ถ้าจะทำริมฝีปากใหญ่ข้างบน ข้างล่างต้องเล็ก เล็กกว่านี้เยอะเลยค่ะ เวลาจบของริมฝีปากค่ะ พยายามโค้งมาจบใต้กระจับ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ยังใหญ่อยู่ด้วยซ้ำไป ตัวนี้ทำก่อนนะ ทำปีที่แล้ว แต่ว่าเราไม่ได้ประกอบตัวนะคะ ถ้าทำใหม่เนี่ย เนี่ยค่ะ กระจับเล็กๆ กระจับต้องเล็กลง แล้วก็เวิ้งไอตัวโค้งขดหอยอะค่ะ จะมาสิ้นสุดใต้กระจับล่างแค่นี้ มันจะไม่เลยมาถึงตรงนี้นะคะ เลยคือมันใหญ่ แต่ถามว่าน่ารักไหม มันก็น่ารักแหละ มันก็น่ารักตามแต่ และสไตล์ของแต่ละอย่าง โอเคนะคะ แล้วเจอกันคลิป คลิปปั้นใหญ่ส่งท้ายก่อนปิดบทเรียนตุ๊กตาห้องเรียนอาหมวยน้อยนะคะ สไตล์สามมิติของปี เจอกันอีกทีเมื่อไหร่ไม่รู้นะคะ เจอกันอีกทีเมื่อไหร่ไม่รู้ รับนักเรียนเพิ่มไหม ก็บอกไม่ได้อีกแล้วแต่อารมณ์คนสอน บางทีอาจจะรับสอนตัวต่อตัวนะคะ สอนตัวต่อตัวนะ สอนตัวต่อตัวก็หมายความว่าเข้ามาในห้องเรียนแหละ แล้วก็ดูบทเรียน แล้วก็ถาม ตอบ inbox หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ เป็นเคสๆขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นน่ะมีอารมณ์อยากสอนมากแค่ไหน แต่ช่วงนี้ขออนุญาตปิดคอร์สแล้วก็งดรับสมัครชั่วคราวก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจแล้วก็ติดตามมา แล้วก็นักเรียนผู้น่ารักทุกท่านนะคะ ที่สนใจการเรียนครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปบรรยายหัวสุดท้ายเนาะ ไม่รู้ว่าหัวสุดท้ายหรือเปล่าอาจจะขึ้นพร้อมกันสามหัวเลยนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ